นี่แอรอนกับมาตากำลังทำแล้ววันนี้วันเสาร์นะเพื่อนๆร้านเราเปิด4 โมงเธอแอรอนอ่ะนางทำหลายอย่างจนเกินไปอ่ะ
ฉันบอกแล้ว
เมนูข้าวเหนียวมะม่วงยกขาย10 บาทน่ากินไหม
ซื้อที่ร้านเอเชียทั่วไปนะ
Breakfast ของเรา ที่ยูทำถ่ายรูปเมื่อเช้า
ชอยชอยพี่น้องฟังสอย หัวกะหล่ำเขาเอาไว้กินกับลาบผัวผู้ใดมันเมายากนะคะมันกินกำปั่นนะจังซี่ก็ว่าสอย
แอรอนกินกำปั้นบ่อยไหม
กินตีน <laughs> ไม่ฟังก็สงครามเย็นไงเคยเป็นไหมสงครามเงียบ
ต่างคนต่างไม่พูด
ไม่ได้ดังใจสงครามเงียบ
Okay.
เงียบอย่างเดียว
ผัวพูดอยู่แต่เมียไม่พูดถ้ามันพูดด้วยสองสามคำแล้วเมียไม่พูดก็แสดงว่า something wrong <laughs> กูก็จะไม่พูดต่อ <laughs> เราก็จะเงียบเราก็จะไม่กล้าพูดพอพูดขึ้นมาปุ๊บโดนด่า
เออ
อะไร
say something
something ร้อนมากตอนนี้
วันนี้วันเกิดหลานรักของนางนะเพื่อนๆวันเกิดไอแซคเองแม่สั่งพิซซ่าให้หลานกี่ถาดนะเธอ
10 ถาด
10 ถาดอุ้ยวันนี้แม่สวยอ่ะ อย่าคลอดก่อนนะ นี่แอรอนกับมาตากำลังทำแล้ววันนี้วันเสาร์นะเพื่อนๆร้านเราเปิด4 โมง มาทำพิซซ่าให้หลาน สีสวยไหมเพื่อน
แต่ว่าถ้าฉันทำอ่ะฉันจะเอาสตรอเบอรี่สดอ่ะ
สวยเนาะ
สไลด์บางๆใส่ข้างบน
ใส่ใช่ไหม เธอถ้าแก้วมันเปลี่ยนทุกอย่างมันจะเปลี่ยน
ใช่แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำ
ถ้าแพ็กเกจมันดูสวยเนาะถ้าแก้วมันดูสวยอายุว่ามันจะแบบมันจะสวย
custom ไง เวลาเราทำเราจะต้องทำเป็น
อร่อย
เหมือนแก้วอ่ะมีเมนูใหม่เดี๋ยวเราจะมาทำ drink ของ summer เนาะรับ summer เพราะว่าเราซื้อ coffee table เอ้ย coffee espresso สิ espresso machine มาแล้วเดี๋ยวจะทำมะม่วงให้แอรอนน้ำมะม่วงให้แอรอนกิน
น้ำมะม่วงเหรอ
อันนี้มะม่วงน้อยพ่อไปสรรหามาจากไหนไม่รู้
ร้านไทย นางกินวันละ10 ลูกอะ
แล้วก็แบะออกมาอย่างนี้ อันที่จริงใส่แค่อันเดียวนะ ล้างแล้วนะมือทำให้ผัวกินไม่เป็นไร
Okay.
แล้วไปทำอะไรต่อ
เอาอันนี้จะเป็น decoration ข้างบน อันนี้ได้ cup มาแล้วนะคะ Mango Syrup ของเรา เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แต่เราลองมาใช้เฉยๆนะยี่ห้อนี้เพราะว่าเราก็มีหลายยี่ห้อดูสิเราซื้อมาเยอะเลยแล้วเรามันจะมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราใส่ประมาณ 20-30 อาวนะคะเพื่อนๆ เอ้ย 20-30 ml แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีที่ตวงเนาะเราก็ตวงตาเปล่าไปก่อน แต่มาตาจะใส่ประมาณเท่านี้ เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่เกลือ ย้ายไปย้ายมาอยู่ ใส่เกลือ ให้มันแบบมีความนัวๆหน่อย แต่ไปใส่น้ำแข็งกับโซดาอยู่ตรงทำน้ำเดียวไป3 section เพราะว่ามันมีโซดาอยู่ตรงนู้นไง
ร้านเงียบมาก อ๋อ ยังไม่เปิด เธอ แอรอนอ่ะ นางทำหลายอย่างจนเกินไปอ่ะ
ฉันบอกแล้วว่าสมองมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เราก็ add โซดาไปนิดนึงอ๋อนี้มันตาม
เออ
โซดาไปนิดนึงเนาะ แล้วก็คนคนคน
ทำน้ำท่วมล่าสุดนะ แอรอนทำหลายอย่างจนต้องปิดสวิตช์แล้ว อุ้ยง่ายมาก ทำหวานหวานได้ไหม
นี่ไซรัปมันหวานแล้วนะ แล้วก็เอา mango เราใส่ข้างบน อันนี้จริงใส่อันเดียวนะ แต่เราปาดไปแล้ว ก็เลยใส่ให้มันสองอันไปเลย
มันต้องเป็นแบบว่า cup อันนั้นหรือเปล่า
ใช่ สั่งมาแล้วยังมาไม่ถึงโดมครับ
cup dome cup ใช่ไหม
สั่งมาแล้วแต่มันยังไม่ถึง Mango Refresher ของเรา เมนู summer นะคะเพื่อนๆเรามีออ
เมนู summer เอาหลอดมาใส่สิจะกินยังไง
ไปหลอดตรงนู้นหลอดนี้มันสั้น
กว่าจะทำเสร็จเนี่ย ไป3 station
สาม station หิวมาก
เฮี ยไปหาหมอหมอว่าไง หมอบอกว่าให้กินน้อยกว่าเดิมใช่ไหม
ตอนนี้หมอบอกว่าลูกแข็งแรง
ฉันบอกว่าที่เมืองไทยอ่ะเขาให้ผ่าลูกออกได้ตั้งแต่37 week เลยนะ แล้วก็นั
นี่ 35
ดวันได้เอาเลิกเอาใช้อย่างเงี้ย
เพื่อนจ๋าที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทย
ไม่เหมือนใช่ไหมเธอเขาไม่ฉันออก
ไม่เหมือน
หมอเธอว่ายังไง แบบเอาเลิกได้ไหมฉันจะให้ลูกฉันคลอดวันเนี้ย
คุณหมอบอกว่า อย่างน้อยลูกอยู่จะต้อง39 week เพื่อนๆคะที่นี่มันแตกต่างจากเมืองไทยตรงที่โรงพยาบาล เขาจะไม่ยอมผ่าคลอดให้เลย นอกจากลูก you จะมีผิดปกติ you ไม่ใช่แบบเดินเข้าไปฉันจะผ่าคลอดวันนี้วันนี้วันนี้ตอนนี้กี่โมงกี่โมงอ่ะไม่ได้นะคะเพื่อนๆไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลที่อื่นเป็นไหมนะ แต่ว่าเท่าที่เราถ้าไม่มีปัญหาเขาไม่ผ่าให้นะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะให้พยายามที่จะให้คลอดแบบ natural ก่อนอ่ะ ก็คือให้คลอดธรรมชาติก่อน ถ้า you คลอดธรรมชาติเองไม่ได้เขาถึงจะผ่า <laughs> ได้ของมาใหม่
นี่ไงก็ถามว่าเงินไปไหนไง
อุ้ยอันละ10 กว่าบาท
เงินก็อยู่ในกล่องนี่แหละเนาะน้าส้ม
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
แล้วเรื่องบ่นว่าไม่มีเงินไม่มีเงินนะ
เพราะว่าฉันจะไปติดฝั่งนู้นฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งนู้น
อุ้ยอย่าเพิ่ง มันแจ้งมากเลยอะเธอจะติดไว้มองใด
ประมาณ39ไม่แน่ใจ
ต้องติดตรงกลางไหม
ได้ต้องติด
เออโอเคตรงนั้นอะ แล้วไอ้ไม้ยื่นออกมาสองอันเนี้ยทำไง เนาะสวยอยู่เนาะได้อยู่ แสบตาเลยมันแจ้งมาก LED หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ เดินไม่ได้แล้วตอนเนี้ยหน่วงมากเลยอะ โอดควรก่อนนะ แอรอนมันทำโปรเจกต์อะไรของมันตอนเนี้ย
อ๋อไม่รู้ไว้ฝังใจ
ตอนนี้นะคะกำลังอัปเดต เครื่อง Coffee Machine นะเพราะว่าเขาจะต้องให้เราทำสายไฟ 220 โวลต์ เราต้องเดินสายปลั๊กใหม่หมดเลย
เธอซื้ออะไรมา วันนี้
กรุงแม่น้ำ
กรุ่ง
เขาเรียกว่าพร
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่น่าจะ30 เหรียญ
ไป
เฮ้ยเอามาจากไหน
ตัวใหญ่ไหนเอามาใกล้ๆกล้องให้กล้องดูหน่อยสิเธอ
มันตัวใหญ่ไม่เท่าออร์แลนโดที่เรา
ที่เมืองไทยเขาหากันง่ายไงเขาไม่ตื่นเต้นเหมือนเราหรอก
ซื้อมาวันนั้นอะ
เทียบกับหน้าเธอสิ
ไม่ใหญ่มาก
เออไม่ใหญ่มากเนาะแต่เราตื่นเต้นน่ะ
เดี๋ยวเราให้มันเป็น defrost ก่อนนะ ซื้อที่ร้านเอเชียทั่วไปนะ
10 ตัว30 เหรียญก็โอเคอยู่
ประมาณ30กว่าเหรียญมันไม่แน่ใจอ่ะ
เมนูข้าวเหนียวมะม่วงยกขาย10 บาทน่ากินไหม ขึ้นราคาดีไหมเนาะแบบสัก15อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้น่าเลื่อนนะเพื่อนๆแต่แบบว่า อย่างมันแพงอ่ะแล้วก็เป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะเพื่อนๆน่ากินไหมน่ากินนะ อันนี้คือกุ้งของที่ร้านนะอยู่ล้างมือแล้วนะ ใหญ่ไหม ใหญ่มากกุ้งที่ร้านทำแบบพรีเมียมเลยนะเพื่อนๆไม่จะเป็นข้าวผัดผัดไทยไฟไลท์ฮาบาชิเราใช้กุ้งนี้นะเพื่อนๆกุ้งไซส์ใหญ่ แต่นี้เป็นกุ้งที่มาตาซื้อมาได้กี่ตัวนะพี่บอย
11
ได้11ตัวนะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่บอยจะไปย่างเนยให้กิน ดูแต่ละตัว เห็นไหม มาแบบ frozen เนาะเราตื่นเต้นนะเพราะที่อเมริกามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ที่เมืองไทยเพื่อนๆคงไม่ตื่นเต้นกันหรอกเพราะว่า แบบว่ามีเยอะแล้วเนาะ หากินง่ายเก็บ
โอ้เธอดูตอนนี้นะ โอ้
จองนะตัวนั้นอ่ะ
อ่ะอันนี้เอาไปผัดอันนี้จะไปนึ่ง
สรุปนับแล้วพี่หวาน
ฮะ
มี17 คน 17 โต๊ะเมื่อเช้าอ่ะ
เหรอ
เออ ไม่แกะอันนี้ได้ปะเอ้ยอันนี้ เอาไปนึ่งได้ป่ะแล้วแบบเอาใส่ข้าว
ใช่เราจะไปนึ่ง อันนั้นจะไปผัดผงกะหรี่อันนี้จะพวกนี้จะไปนึ่ง นะคะยูเรียไปล้าง
มันอ้วนไม่พอเหรอหรือยังไง ต้องกินอีก ค่ะ เสร็จแล้วเด้อ
ใส่ผงกะหรี่ใส่แล้วเหรอ ซีฟู้ดนะคะวันนี้
เห็นแล้วกลัวเหรอ
สุด ลูกค้ามอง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 กันเลยเข้ามา
Which one?
The crab is so good.
Yeah.
It's fresh.
I think she need to get a new phone case. Look at her phone case. Look at it. Look at her phone case.
Fine.
You need a new phone case?
หัวกุ้ง พ่อกินไหม
I didn't need to. No, no, no.
You know, kill everything in the fish tank too.
I don't want to break my teeth. ขอลืมทุบก่อนนะเนี่ย
เออ ใช่ต้องทุบ
อืม
วันนี้อัปเดตอะไรอีอ้วน
ขอแป๊บนึง
<laughs>
วันนี้ทำพิซซ่าเป็น10ถาดแล้วเนี่ย
กี่วีคแล้วนะเนี่ย
คนเดียว 36 วีค
อีก3 วีค
ไปหาหมอ3วันที่แล้ว บอกหมอตัดออกให้เลย หมอบอกว่าตัดให้ไม่ได้
ลูกนะไม่ใช่หน่อไม้
ลูกจะต้องอยู่กับ you a little while พูดอย่างเงี้ยแบบโอ้เราก็ท้อเราก็นึกว่าแบบไปหาหมอ2 อาทิตย์ที่แล้วหมอบอกน้ำคร่ำน้อยใช่ไหมอาจจะต้องคลอดอาจจะแบบอาจจะต้องแบบ ถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่หมอเขาแนะนำเนาะให้นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็กินน้ำเยอะๆเขาอาจจะต้องแบบมาถึงขั้นตรงที่ต้องผ่าออกก่อนกำหนดเนาะเพราะว่าน้ำคร่ำมันน้อย
ไปไปไปพูดเยอะมานี่
เพื่อนๆจ๋ามีอะไรจะอวดอีกแล้วมาอีกแล้ว มีอะไรจะโชว์อีกแล้ว
โชว์เก่งอวดเก่งนะมึงเนี่ย เดี๋ยว
อาทิตย์นี้โชว์ของเล็กๆน้อยๆก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ลุกลุกลุกได้ไหม
จะโชว์ของใหญ่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวของใหญ่มาอาทิตย์หน้า
อันนี้ของเล็ก
อันนี้ของเล็ก
เดินให้มันดีๆบอกกี่รอบแล้ว เดินให้มันดีๆเอออย่าเดินถ่าง
เดินอย่างเงี้ยมันล้มอ่ะ ต้องเดินแบบ stabilize
โอเคลื่อนเหมือนเป็ดเลยอะ
เห็นนี่ไหม
อะไรอะ
มอง ไม่ได้โวยวายคอซ่า It's okay calm down เพื่อนๆอันนี้มันคือ เคนครับ
Container top บอกแล้วเพื่อนๆไม่ต้องจะเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษทางการอังกฤษ
Counter
Counter top บอกแล้วไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษก็รอดนะ
อันนี้ของใหม่แกะกล่องนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเปิด breakfast
<laughs>
เหมือนเป็นบ้าไปแล้วไม่ได้นอนจนเป็นบ้า แบบว่าจะทำทุกอย่างจะทำทุกอย่างไม่ได้
คิดแล้วต้องทำ
คิดแล้วต้องทำนะคะเพื่อนๆคิดแล้วไม่ทำอย่าคิดพูดง่ายๆก็คือเครื่องทำความร้อน
ภาษาไทยก็คือเครื่องทำอบอุ่น
เครื่องให้มันความให้มันร้อนตลอดเวลา
เครื่องทำอบอุ่น
เราก็สามารถที่จะเอาของที่มันฮอตมาตาแพรที่จะแบบว่าเหมือนเราทำพิซซ่าเนาะ
เครื่องทำความอุ่นตัวนี้บ่นายซื้ออยู่หันก็มีความทำความอุ่นนั่นบ่ในตู้
มันโชว์ไม่ได้
มันโชว์ไม่ได้อันนี้เราจะโชว์
เอาไปโซ่ทางนอกที่ละ
อันนี้เราจะใส่อาหารใส่เบอร์เกอร์เราอยู่ในนี้เนี่ยเราก็จะใส่พิซซ่าเวลาเราทำพิซซ่ามาถาดใหญ่เราจะใส่เราขายเป็นสไลด์ขายเป็นสไลด์แบบว่าอาจจะทำเป็น combo สองหน้าแล้วเราขายสไลด์สไลด์ละ5 เหรียญ
อืม
เวลาแบบคนแบบเหมือนมาซื้อ to go มารับ pick up order อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยฉันอยากลองพิซซ่า you อะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันไม่อยากซื้อเป็นถาดฉันขอซื้อแค่ตอนหนึ่ง
ใช่ฉันขอซื้อเป็นชิ้นหนึ่งได้ไหม slice หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถทำพวกเบอร์เกอร์พวกแซนด์วิชตอนเช้าไงเวลาที่แบบบางทีมัน rush hour เนาะ
แต่มันก็จะไม่สดเด
ไม่ต้องทำไว้เยอะไงปกติที่ gas station เห็นไหมเขาก็ทำไว้ตอนเช้าอ่ะ
ก็ซื้อเป็นตอนเป็นตอนเนาะ
ใช่
พอกำลังจะมีบัญชีแล้วเงินในบัญชีขึ้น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 อย่างนี้ละแม่งพอเราจะมีแล้วมันเห็นเงินไงมันก็คันมือไงมันก็ซื้อมันก็ drop ลงมาไง
ที่อยากได้หนี้นะ
<laughs> ระวัง
เพราะว่าอยู่ดีไม่เคยทวงหนี้ไง
อะไรวะเงินกำลังขึ้นวิเธอใส่เธอเข้าไปในนี้ได้เลยนะเนี่ยมันใหญ่อยู่ในเนี่ยกี่นิ้ววะอ๋อ48 นิ้ว
48 นิ้ว
จักบาทเนี่ย
ไม่แพงอันเนี้ย
3 บาท
ไม่แพง
เอาเป็นอย่างคือบ่ซื้อมือสองแอรอนมือสองโมเมนบอก
มันไม่ได้แพงขนาดจะต้องซื้อมือสองนะเพื่อนๆอันนี้มันไม่ได้แพงเลยจริงๆ
จักบาท
900 เหรียญ899
รวมส่งแล้วเหรอ
มัน รวม50 เหรียญมั้งค่าส่งเพราะว่าฉันคลิกเป็นแบบเหมือนกับคลิกแบบอุบิเหตุอะ ถ้าเกิดว่าส่ง0 เหรียญคือเขาจะไว้ข้างนอกให้มึงหาเข้ามาเอง <laughs> แต่ว่าไป
<laughs>
accidentally คลิก56 เหรียญเขาก็เลยเอาเข้ามาส่งให้ตรงนี้
เพื่อ50 เหรียญ39 จากตรงนั้น
ใช่ มัน accident ไงปกติฉันก็ไม่ได้แบบให้
อ๋อ
carry on ข้างในอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยบริษัทที่เขาส่งบริษัทใหญ่ๆอ่ะ เขาจะเอาไว้ข้างนอกเขาจะไม่มาส่งข้างในให้เราเขาแค่เอาลงรถยกปึ๊กแล้วก็ให้เราใส่แค่นั้น
เดี๋ยวรอแอรอนมาแล้วให้แอรอนช่วยก็สั้นแล้วก็พ่อแล้วก็พี่บอยลองหามไปนะเพื่อนเราจะไปไว้หน้าร้านใช่ไหมเธอ
ใช่เอาไปไว้ตรงซูชิ
แล้วเค้กอ่ะ
เค้กจะหามไปไว้ที่เดิมเพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้ขายเลยเอามาไว้ข้างในคนไม่เห็น
อ๋อ โอเค
ปกติจะได้ขายวันหนึ่ง4 5 6 ชิ้นอันนี้ไม่ได้ขายสักชิ้นเลยมา3 วันแล้ว เพราะว่าเรายกเข้ามาข้างในเพราะว่าแอรอนมันทำเคาน์เตอร์ข้างหน้าไปโชว์เคาน์เตอร์ไหม
อืม โอเค
แอรอนไม่ได้นอนมา2 วันแล้วนะเพื่อนๆเพื่อที่จะทำเคาน์เตอร์
Sneak peek breakfast ของเรา ที่ยูทำถ่ายรูปเมื่อเช้า เชฟบอยทำนะเพื่อนๆเห็นไหมน่ากินปะ อันนี้คือตัวอย่าง breakfast ที่เราจะขาย เนาะน่ากินเนาะ อ่ะไปไหนล่ะเอา อีแม่ม่านอีกไหม
แอรอนติดไฟให้เมื่อคืน
แต่ยังไม่มีหลอด
แต่ว่ายังไม่มีหลอด
มัน แล้วหลอดมาเมื่อไหร่เหรอ
นี่เพื่อนๆสวยไหม
อุ้ยตาย มากมากมาก
บอกแอรอนแอรอนไม่ record ตอนที่ you ทำเนี่ย แคมเมล่ามันบอกเนี่ยเดี๋ยวจะ playback ให้ดู
อ๋อ feedback ให้ดู สวยนะเธอ
สวยไหม เดี๋ยวเราจะเอา
สวย
เบเกอรี่มาใส่ไว้เหมือนเดิมน้ำส้มอยู่โน่นไม่ได้ขายเลยเนาะ อยู่นี่มันยังได้ขายวันหนึ่ง4 ชิ้น
ลูกค้าถามว่าอยู่ไม่ขายแล้วเหรออะไรเงี้ยบอกเรา move ไปตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยไม่ work เลย
ที่เรา move ไปเพราะว่าเราทำอันนี้เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวให้มันแห้งสนิทก่อน
เห็นไหม เรามูฟไปตรงนู้น นู่
ก่อนจะสั่ง
ลูกค้ามาไม่เห็น
ไปทำพิซซ่าก่อนไหม
ก็เลยจะกลับมาไว้ที่เดิม พี่ขวัญน้อยใจไหมเมื่อวานเขากินปูกัน
อันนี้คืออาหารเลี้ยงพนักงานนะคะเพื่อนๆ
ว่าอย่าว่าอย่างนั้นเราไม่ได้กินอย่างนี้ทุกวัน
เจ้าของร้านใจดีมาตามไปซื้อแซลมอนมาแต่ได้ข่าวว่าเมื่อวานเขากินปูกัน ก็จะมีแต่ละวันเนาะบางวันก็เจ้าของร้านอยากกินพนักงานก็ได้กินด้วยเป็นผลพลอยได้ไป
มันจะมีไหมที่แบบเจ้าของร้านอยากกินโครงไก่ทอดอย่างเงี้ย
Here we go อันนี้เอามาดองเองนะพี่ขวัญดองเองนะคะ
น่าอร่อยไหมซีอิ๊ว
ลองกัดกระเทียมไปด้วย นัว
ใช่อ่ะ
ผงชูรสแน่นมาก
ได้ อันนี้ยำแซลมอน เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวกินเธอจะกินก๋วยจั๊บใช่ไหม
ยำซีอิ๊วหรือยำน้ำปลาแซลมอน
เค็มเหรอมันก็ต้องเป็นรสชาติอย่างนั้นอ่ะ
มันต้องเปรี้ยวไหมวะ
เนี่ยอ่ะเปรี้ยวกินอันนี้
หวาน
เธอคนท้องเขาไม่กินดิบนะ
น้ำปลา
แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นปลาสดก็กินได้อยู่ เป็นไง อร่อย แบบ น้ำตาลมันก็เค็มไงถ้ามันหวานก็ลงน้ำตาล
สวงเลยอะ
สวง